อาชีพการเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกลเล็งเห็นอาชีพการเลี้ยงโคนมที่จะช่วยให้ชาวไทยได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่าและทำให้เกษตรกรไทยมีอาชีพที่มั่นคงเป็นหลักแหล่ง การเลี้ยงโคนมในระยะแรกมีลักษณะต่างคนต่างเลี้ยงไม่มีการรวมกลุ่มกันอย่างชัดเจนทำให้ประสบปัญหาด้านการตลาดน้ำนมไม่มีคุณภาพ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันแผนแม่บทประเด็นการเกษตรแผนแม่บทย่อยการพัฒนาระบบนิเวศการเกษตรตามตัวชี้วัดเพื่อให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นจึงได้แนะนำส่งเสริมสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัดให้มีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการและการให้บริการแก่สมาชิกซึ่งปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนมีโคนมในการดูแลของสมาชิกกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ตัวและดำเนินธุรกิจเพื่อให้บริการสมาชิก แปด ด้านประกอบด้วย หนึ่ง ธุรกิจสินเชื่อ สอง ธุรกิจเงินรับฝาก สาม ธุรกิจรวบรวมน้ำนมดิบ สี่ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ห้า ธุรกิจให้บริการส่งเสริมการเกษตร หก ธุรกิจแปรรูปนมโรงเรียนและผลิตภัณฑ์อื่นๆ เจ็ด ธุรกิจแปรรูปอาหารสัตว์ แปด ธุรกิจแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรและผลิตสินค้าเลี้ยงสัตว์เพื่อขาย กว่า สามสิบสาม ปีที่สหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัดได้ดำเนินธุรกิจเพื่อให้บริการแก่สมาชิกได้มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ตามลำดับโดยมีปัจจัยแห่งความสำเร็จเชิงประจักษ์ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำดังนี้ การพัฒนาปัจจัยการผลิตสหกรณ์ได้พัฒนาและจัดหาปัจจัยพื้นฐานให้กับสมาชิกผ่านการรวมกลุ่มเช่นการจัดทำระบบฐานข้อมูลสมาชิกจัดหาแหล่งเงินทุนจัดหาอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพและสร้างองค์ความรู้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ กลางน้ำ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ให้การสนับสนุนการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์เพื่อเป็นการพัฒนาสหกรณ์ตลอดห่วงโซ่คุณค่าโดยได้รับจัดสรรเงินงบประมาณให้กับสหกรณ์ในการสนับสนุนด้านสิ่งก่อสร้างเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเสริมศักยภาพเพิ่มความสามารถด้านการแข่งขันด้านองค์ความรู้ได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆให้คำปรึกษา และคำแนะนำเพื่อยกระดับด้านการบริหารจัดการ สนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาคุณภาพ และลดต้นทุนการผลิต โดยจัดสรรเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์กว่า สามสิบสี่ ล้านบาท ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อสนับสนุนเงินทุนในการพัฒนาฟาร์มสมาชิกให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี และเป็นทุนให้สหกรณ์เป็นแหล่งผลิตอาหารคุณภาพ เพื่อบริการแก่สมาชิก พัฒนาผลิตภัณฑ์นมของสหกรณ์ โดยมีที่ปรึกษาจากสถาบันการศึกษาและสถาบันอาหาร เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมช่องทางด้านการตลาด พร้อมให้ความรู้ด้านการทำการตลาดออนไลน์ เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆ ปลายน้ำการพัฒนาระบบตลาด ปัจจุบันสหกรณ์รวบรวมน้ำนมดิบเฉลี่ย สี่สิบเจ็ด ตันต่อวัน ปริมาณการรวบรวมเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า ตันต่อปี มูลค่าการรวบรวมน้ำนมดิบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท และสหกรณ์ได้รับสิทธิการจำหน่ายนม ในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยต่อวัน และจำหน่ายใน หก จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ สหกรณ์ยังมีการแปรรูปนมสดพาสเจอร์ไรซ์ นม canned milk ไอศครีม เนยสด นมอัดเม็ด นมปั่นเกล็ดหิมะ และมอสซาเรลล่าชีส เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์ จากการพัฒนากระบวนการการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่คุณค่า ส่งผลให้สหกรณ์ได้รับการรับรองมาตรฐาน มอก ฮาลาล จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ จี เอ็ม พี Codex และฟาร์มสมาชิกของสหกรณ์ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ทุกฟาร์ม อีกทั้งสหกรณ์ยังมีระบบการขนส่งที่ดี และมีโรงผลิตอาหารสัตว์เป็นของตนเอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้แก่สมาชิก ผลสำเร็จในการใช้สหกรณ์เป็นกลไกในการดูแลสมาชิกให้ได้รับประโยชน์จากการรวมกลุ่ม และการใช้อุปกรณ์การตลาด ส่งผลให้สหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัด มีสมาชิกร่วมทำธุรกิจมากกว่าร้อยละเก้าสิบ สหกรณ์มีทุนดำเนินงานกว่า สองร้อยหกสิบหก ล้านบาท และผลการดำเนินงาน สาม ปีย้อนหลังของสหกรณ์มีกำไร สามารถจ่ายเงินปันผลให้กับสมาชิกได้ทุกปี ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์มีความเข้มแข็ง สามารถยกระดับชั้นจากชั้นสองไปสู่ชั้นหนึ่งได้ อีกทั้งยังสามารถให้บริการสมาชิกได้อย่างเต็มที่ ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคนม สามารถขายผลผลิตในราคาที่เป็นธรรม ทำให้สมาชิกสหกรณ์มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น สามารถพึ่งตนเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของแผนแม่บทย่อยที่ว่า เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรต่อหน่วย ให้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น